สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อ Chompoonoot Khamin สอนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสุเหร่าดอนสะแกค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูใบตองค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว การใช้งานของใช้ส่วนตัวอย่างถูกวิธี และการทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวเป็นประจำ เพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัย ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าและประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ ซึ่งของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ 1. แปรงสีฟัน 2. ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้าค่ะ 3. หวี 4. แก้วน้ำ และอย่างที่ 5 นะคะ ก็คือเครื่องนอนค่ะ เราไปดูวิดีโอการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวกัน
แปรงสีฟันเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันอย่างหนึ่งที่ต้องใช้เป็นประจำทุกวัน ถ้าดูแลรักษาไม่ดีอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ วิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันอย่างง่ายๆ ทำโดยล้างให้สะอาดหลังใช้ทุกครั้ง ไม่ควรใช้หรือเก็บแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น และเปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่อย่างน้อยทุกๆ 3 เดือนนะครับ ความรู้เพิ่มเติม แปรงสีฟันเก่าที่ไม่ใช้แล้วสามารถนำมาขัดทำความสะอาดคราบสกปรกออกจากหวีที่ใช้แปรงผม หรือซอกมุมในห้องน้ำที่แปรงขัดห้องน้ำเข้าไม่ถึงได้นะครับ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว และเสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว และเสื้อผ้า หลังใช้งานควรซักทำความสะอาด ตากให้แห้ง พับ หรือรีดให้เรียบร้อย แล้วแยกประเภทจัดเก็บในที่ที่หยิบใช้ได้สะดวก และป้องกันฝุ่นละอองได้ เช่น ตู้เสื้อผ้า กล่องที่มีฝาปิด เป็นต้น ถ้าผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หรือเสื้อผ้าเกิดการชำรุด ควรซ่อมแซมก่อนซักนะครับ หวี หวีเป็นของใช้ส่วนตัวที่ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจติดเหา เชื้อรา หรือรังแคจากผู้อื่นได้ การดูแลรักษาหวีทำได้โดยดึงเส้นผมออกจากหวีทุกครั้งที่หวีผมเสร็จ และล้างทำความสะอาดหวี สัปดาห์ละ 2 ครั้ง โดยแช่หวีไว้ในน้ำสบู่อ่อนๆ หรือน้ำอุ่นผสมยาสระผม ประมาณ 15-20 นาที และใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วขัดคราบสกปรกออกจากหวี หลังจากนั้นล้างหวีด้วยน้ำสะอาด เช็ดให้แห้งหรือทิ้งไว้ให้แห้งสนิท แล้วจึงนำมาใช้อีกครั้งนะครับ แก้วน้ำควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและน้ำเปล่าทุกครั้งหลังใช้ จากนั้นคว่ำแก้วให้แห้งสนิทก่อนนำมาใช้อีกครั้ง เครื่องนอน ควรนำที่นอน หมอน ผ้าห่ม มุ้ง มาผึ่งแดดจัดๆทุกสัปดาห์อย่างน้อยครั้งละ 30 นาที และซักทำความสะอาดผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน มุ้ง ผ้าห่ม อย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้ง เพื่อป้องกันไรฝุ่น ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้นะครับ
นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ วิธีการส่งการบ้านถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำพร้อมพิมพ์ชื่อชั้น หากนักเรียนมีข้อสงสัยติดต่อครูผ่านช่องทางนี้ได้เลยค่ะ